Good morning วันนี้นะคะพิเศษมากเพราะว่าเราจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โควิด ก็คือเด็กๆไม่สามารถไปโรงเรียนได้ เราก็เลยต้องเป็น Home School นี่ คุณพร้อมที่จะเข้าโรงเรียนอนุบาลป๊อกกี้ไหมคะ พร้อม อันนี้ขอแนะนำก่อนนะคะ นี่คือ
สวัสดีครับผมครู
ครูสมป๊อกเป็นครูพี่เลี้ยงคนนี้น่ารักไม่โหดนะคะ
ครับ ครับ
ดิฉันรับหน้าที่เป็นครูใหญ่สมศรี
โห คุณเป็นครูใหญ่เลยเหรอแล้วผมเป็นแค่อะไรผู้
ครูพี่เลี้ยง เด็กๆ
เชิญครับเดี๋ยวเราวันนี้นะครับสิ่งแรกที่เราจะฝึกกันนะครับสิ่งแรกเลยที่เราเข้าโรงเรียนนะครับผมเราจะต้องเข้าแถวกันครับ
อ่าเข้าแถวเข้าแถวโอเคอามิยาเข้าแถว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนำเต้นแอโรบิกดีกว่าครับ
อ่าเช้านี้เราจะนำเต้นแอโรบิกก่อนใครพร้อมเต้นคะมีญ่าแล้วมีก้าพร้อมเต้นไหมครับ
โอเค
ยืนเลยยืนเลย
โอเคยืนตรงครับยืนตรงครับ
โอเค
พร้อมนะ
one
ทำตามครูนะครับสิ่งแรกเราจะทำหนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อ่ะ โอเค โอเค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 
โอเค
แล้วเราจะทำอย่างนี้นะครับ
ชูมือขึ้นแล้วหมุนเลยอ่ะหมุน
แล้วหมุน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 
หนึ่งสองสามหมุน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 
โอ เค แล้วชูมือขึ้น
พอ
ตบมือ ตบมือ แล้วหมุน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 โอ้โหเก่งมาก
เออเดี๋ยวนะคะไม่ทราบว่านักเรียนคนนี้มีปัญหาอะไรคะ
ฮะ
นักเรียนคนนี้มีปัญหาอะไรคะ
ครูครับ
นักเรียนครับคุณตื่นเช้าไปเหรอครับ
เฮล
มีอยู่สองอย่างคุณกำลังปูปูอยู่หรือเปล่าครับ
ตัวต้อง
ปูนฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉักปูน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 โอ้โอ้ยจะความแล้วพ่อปูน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 ฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉัก ฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉัก
ไปเรียนศิลปะกับคุณครูแล้วลูกไป
อามีย่าเอาวันไหนเลือกค่ะมี ระวังเลอะกันด้วยนะคะเด็กๆค่ะ อ่า แล้วเราก็วาด โอ้ยเลอะแล้วเหรอ มีย่าวาดอะไรอยู่คะ วาดแมวเหรอคะอ่าไหนวาดให้ดูหน่อยค่ะ ปุ๊บ
โอ้
เสร็จแล้วเหรอคะ
ไหนไหนเดี๋ยวที่ขอดูแมวหน่อยค่ะ
อ่ายกแมวให้ daddy ดู อันไหนคะแมวชี้ให้ดูหน่อยค่ะ
โอ้โห โอ้โหเก่งมากค่ะ
นี่แมวมีย่ามามิขอแมวสีเขียวด้วยได้ไหมคะหยิบหยิบสีเขียวแล้วก็วาดแมวให้หน่อยค่ะสีเขียวอยู่ไหนเอ่ย โอเคค่ะเก่งมาก วาดปลาให้หน่อยค่ะปุ๊บโอ้ปลาตัวใหญ่ปลาเกินออกมาแล้วปลาเกินออกมาแล้ว
โอ้ปลาตัวใหญ่มากเลยอันนี้
ไหนเสร็จยังคะปลา
ปลาใหญ่นี่กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะเนี่ย
ไหนขอดูนะคะนี่ผลงานปลา นะคะอ้า
โอ
ย
้
ตายแล้ว
ไปเข้าห้องน้ำมาแป๊บเดียวเองนะคะ
เลอะเสื้อหมดแล้วใช่ไหมคะ ทำหน้าเศร้าเลยลูก
โอ้ my
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ต้องต้องทำไงดีคะ มัน
ต้องเอาไปล้างก่อน
ให้เด็ดดีซักให้อีกเหรอคะครั้งนี้อ่าอ่าอ่า แต่ครั้งนี้ไม่เป็นไรเป็นอันนี้
กรีงหมดเวลาคาบศิลปะมีใครอยากไปกินสแก snack อุ้ยมีใครอยากกิน snack บ้างคะ
เย
โอ้้ เป็นอะไรดีคะชิปหรือนมเม็ดดีคะ นมเม็ดเหรอคะ แล้วมีญ่าเอาอะไรคะ มีญ่าก็เอาเม็ดเหมือนกันเหรอคะ
โอเค ชิปมาแล้วครับ
วิชาพละเนี่ยเรามีให้เลือกนะคะหนึ่งเราจะเตะบอลสองเราจะขี่จักรยานเอาอะไรดีคะ ขี่จักรยานโอเคได้ค่ะเอาสไตรเดอร์หรือจะเอาจักรยานเอาวันไหนดีคะ อ๋อโอเคสองคนเลือก เลือกทั้งคู่อ๋องั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะเพราะว่าน้องใส่กระโปรงด้วยไม่ได้และนี่ชุดก็เลอะชิปเลอะอะไรไปหมดแล้วเลอะสีด้วยนะคะ
มิก้าร็อกพี่เกี้ยวก่อนมิก้าร็อกพี่เกี้ยวก่อนครับ มิก้าเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เหมือนกันมาร็อกพี่เกี้ยวก่อนเลย
ว้า
อ่ามา
ทันเหรอคะ
อ่ามามิ ไม่ต้องครับ
ไป มีไปแล้วมีก็มาแล้ว
โอ้โห
โอ้โหยัง bye bye เพื่อนอยู่คนนี้ เอ้าเอาคุณคะเขาไปนู่นแล้วไปแล้ว let's go let's go bye bye ครูคะคุณอย่าเพิ่งไปค่ะ ครูคุณเหนื่อยหรือยังคะ ไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะครูใหญ่ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน วิ่งไปวิ่งมาเมียคะหมดแรงหรือยังคะ หมดแล้ว
โอเค
โอเคเออ ทิ้งแล้ว ทิ้งแล้วโอ้ยจะถอดเสื้อแล้ว โอ้ยอ๋อมันเหงื่อออกมันคันพุงเหรอครับ โอเคโอเค ไป เราไปต่อด้วยวิชางานบ้านกันนะคะเด็กๆ เด็กๆมานี่แล้ว วิชางานบ้านนะคะคุณ เดี๋ยวอย่างแรกเลยเนี่ยขอแนะนำเครื่องซักผ้าก่อนนะคะ
ครับ
เจ้าเครื่องนี้ก็คือ Samsung เอ ไอ Eco Bubble นะจ๊ะ โอ้โห
โอ้โห
คุณนอกจากเล่นแล้วคุณก็ต้องฟังแล้วก็เรียนรู้งานไปด้วยนะคะ นี่มีเสื้อผ้าของน้องๆ อันไหนของอันนี้ของมีญ่าใช่ไหมคะ เลอะมากเลย เดี๋ยวถอดเสื้อตัวนี้ด้วยมามิจะได้ซักทีเดียวเลยค่ะ อ่ะ
โอ้ยที่รักมันเลอะขนาดนั้นมันจะซักออกแล้วเนี่ย
นี่นะจ๊ะ เลอะกว่านี้ก็ยังไหว เพราะว่าเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยี Eco Bubble นะคะ ช่วยเปลี่ยนให้น้ำยาซักผ้าเนี่ยเป็นฟองละเอียด เจ้าฟองละเอียดเนี่ยนะ เขาจะช่วยทำความสะอาดลึกถึงเส้นใยผ้า เข้าใจไหมจ๊ะ ไม่แล้วรอก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะ ยังไม่หมดค่ะ
แป๊บนึง
ยังไม่หมดค่ะ ค่ะอาเมียปิดค่ะ
อ่ะยังไม่หมดเลยค่ะโอเค
อ๋อยังไม่หมด ปุ๊บปิดเลยค่ะ
โอ้ปิดแล้วปิดแล้วโอ้โห
โอ้คุณ
โอ้โห
อย่าเพิ่งปิดอย่าว่าแต่สีที่เลอะเลย พวกแบคทีเรียเชื้อโรคก็ไม่เหลือเหมือนกันจ้ะ
โอ้โห
ยิ่งเสื้อผ้าลูกๆเนี่ยนะยิ่งเหมาะเพราะว่าบางทีอ่ะเรามองด้วยตาอาจจะดูว่าแบบสะอาดใช่ไหมแต่จริงๆแล้วพอแบบมันลึกไปถึงเส้นใยของผ้ามันก็ไม่ได้สะอาดเพราะ
มันลึกไปถึงเส้นใยเลยเหรอ
ใช่มันต้องแบบเอาให้สะอาดถึงเส้นใยหมุนหมุนนี่แหละค่ะ
โอ้
โอ้โห นี่ยิ่งเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยนะเขามีเทคโนโลยี Hygiene Steam เขาจะใช้ไอน้ำร้อนในการช่วยกำจัดแบคทีเรียแล้วก็เชื้อโรคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยหายห่วงแน่นอน
โอ้โห
ยิ่งตอนนี้สถานการณ์แบบนี้ใช่ไหมเราก็ต้องดูแลเรื่องความแบบปลอดภัยแล้วก็เรื่องแบบเชื้อโรคเรื่องแบคทีเรียเนี่ยก็ต้องมาเป็นที่หนึ่งก่อนเลย
โอ้โห
อื ม
สุดยอดไปเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวมามีทำให้ค่ะมามีก็บอกให้นะ
อ่ะมีญ่าดูนะคะอีกหน่อยมีญ่าช่วยเดี๋ยวนี้ซักได้ไหมคะโอ้ยอยู่แต่เอาตรงนะเครื่องแบบนี้นะถ้าให้ไอทำเองไอว่าทำไม่เป็น
อ่ะ เครื่องนี้เนี่ยเขามีระบบ เอ ไอ จะช่วยกะปริมาณของน้ำยาซักผ้าให้เหมาะกับความสกปรกของผ้าโดยอัตโนมัตินะจ๊ะช่วยประหยัดน้ำแล้วเราก็ไม่ต้องกะแบบว่าว่าต้องใส่แบบผงซักฟอกเท่าไหร่น้ำยาซักผ้าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาทำให้เราหมดเลย
อ๋อเนี่ยเหรอที่เขาเขียนเนี่ยเหรอ เอ ไอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นักเรียนนักเรียนนักเรียน
เรียนแล้ว
โอ้โหนักเรียนขา โอ้ขอบคุณครับ อย่างนี้นี่คือดีมากเลยนะครับ เพราะว่าทำไมรู้ไหมครับ ซักฉลาดสะอาดไวมากๆเลยครับแบบนี้ โอ้โห
ส่วนใครที่สนใจเครื่องซักผ้า Samsung เอ ไอ Eco Bubble นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซัมซุง ดอท คอม นะคะ พวกเราก็
โอ้อันนี้ อันนี้
อันนี้เอาเข้าไม่ได้แล้ว
อันนี้ไม่ได้ซักค่ะลูก ตอนนี้นี่นะครับ หมดวิชาเรียนแล้ว โรงเรียนเลิกแล้ว แต่เราจะต้องพาเด็กๆไปอาบน้ำกันแล้ว
ถูกค่ะขอไปพักผ่อนแล้วทุกคน
นะครับ
เอาบ๊ายบาย บ๊ายบาย